อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย สถานที่แห่งนี้รองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ปีละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน โดยนักท่องเที่ยวมีวัตถุประสงค์ในการมาที่แห่งนี้ แบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆด้วยกัน ส่วนแรกมาเพื่อชื่นชมถ่ายภาพโบราณสถาน ส่วนที่สองมาเพื่อชื่นชมศิลปะโบราณและศึกษาประวัติศาสตร์ แล้วอะไรคือสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเหล่านี้ให้มาที่นี่เป็นจำนวนมากในแต่ละปี ในหลักศิลาจารึกหลักที่สองหรือจารึกวัดศรีชุมของกรุงสุโขทัย ได้กล่าวถึงเมืองบางขลังว่า พ่อขุนผาเมือง และพ่อขุนบางกลางหาว ร่วมกันปราบกบฏขอมสบาดโขลนลำพง และมีข้อความกล่าวถึงเมืองบางขลัง ในด้านที่หนึ่ง บรรทัดที่ยี่สิบสี่ว่า พลพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช พาพ่อขุนผาเมืองประดาษกันและกัน พ่อขุนบางกลางหาว ได้เมืองศรีสัชนาลัย พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช เอาพลมา บางขลังเวนบางขลัง แก่พ่อขุนผาเมือง แล้วพ่อขุนผาเมือง เอาเมืองเมืองราช เมืองสาก็ใด เมืองบางขลังนั้น จะร้างไปเมื่อใดไม่มีหลักฐานแน่ชัด ตามแหล่งที่ตั้งทางด้านทิศตะวันตก ติดกับเทือกเขาเล็กๆ ที่ชาวบ้านเรียกว่าเขาเดือ หรือเขาวงเดือ ณ ที่นั้นมีซากแหล่งบ่อศิลาแลง และโบราณสถานอยู่ เชื่อกันว่าเมืองบางขลังเป็นเมืองหน้าด่าน หรือเมืองนักรบของเมืองเก่าสวรรคโลกศรีสัชนาลัย ที่ต้องทำศึกกับชาวล้านนา และเมืองอื่นทั่วๆไป แล้วเหตุใดถึงต้องมีบ่อศิลาแลงอยู่ใกล้โบราณสถาน แล้วทำไมต้องสร้างโบราณสถานต่างๆด้วยศิลาแลง
ครับจากที่เราได้ไปเดินดูโบราณสถานนะครับ ที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับโบราณสถานแห่งนี้นะครับ เรียกว่าเมืองบางขลังนะครับปัจจุบันนี้เมืองบางขลังมีโบราณสถานสำคัญอยู่ประมาณสองแห่งนะครับ ก็คือหนึ่งวัดโบสถ์เมืองโบราณบางขลังแห่งนี้นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับเอ่อจริงๆแล้วนะครับ เมืองโบราณบางขลังเนี่ย มีโบราณสถาน ต่างๆมากมายนะครับ ประมาณร้อยกว่าแห่งเลยนะครับ แต่เวลานี้ก็เหลือเพียงแค่สองแห่งเท่านั้นเองนะครับ ที่ผ่านมาเราก็ได้พาทุกท่านนะครับ ได้ไปเดินชมโบราณสถานที่อยู่ด้านหลังแล้วนะครับ ซึ่งเป็นโบสถ์เก่านะครับ วัดนี้จึงได้ชื่อว่าวัดโบสถ์นะครับ ตามประวัติศาสตร์แล้วนะครับ ก็ได้เขียนไว้ว่าเมืองบางขลังแห่งนี้นะครับ มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีอายุประมาณ เจ็ดร้อย กว่าปีแล้วนะครับ แต่อย่างที่เราเห็นนะครับว่า นี่ถือว่าเป็นเมืองสำคัญนะครับ แห่งหนึ่ง แต่ทำไม อิฐศิลาแลงนะครับ หรือโบราณสถานแห่งนี้กลับถูกทิ้งร้างนะครับ ซึ่งผมเองนะครับ ในฐานะที่เป็นมัคคุเทศก์นะครับ ก็ก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำพาทุกท่านนะครับ ได้ไปหาผู้รู้นะครับ หรือเราไปหาป่าชาวบ้านกันดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเรียนเชิญเลยครับ
ศิลาแลงเป็นวัสดุที่มีความคงทนและแข็งแรง เมื่ออยู่ใต้ดินจะอ่อนตัวสามารถตัดได้ เป็นรูปทรงที่ต้องการได้ง่าย แต่เมื่อสัมผัสกับอากาศแล้วจะแข็งตัว ไม่สามารถตกแต่งเป็นรูปทรงได้ ดังนั้นจึงนิยมใช้ศิลาแลงมาทำเป็นส่วนฐานของอาคาร เพราะสามารถรับน้ำหนักได้ดี การนำศิลาแลงมาใช้สร้างปราสาททั้งหลังได้เกิดขึ้นในศิลปะแบบบายน ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด โดยพบในประเทศไทยทั้งในภาคอีสานและภาคกลาง จนถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะอย่างหนึ่ง ของวัฒนธรรมขอมศิลปะแบบบายนที่พบในประเทศไทย พื้นที่ที่มีสภาพอากาศร้อนชื้น ฝนตกมากแต่แล้งนาน ในฤดูฝน น้ำใต้ดินมีระดับสูง ทำให้ท่วมตอนบนของชั้นดิน ระหว่างนั้น น้ำฝนที่ละลายเอาสารประกอบอลูมิเนียมออกไซด์เอาไว้ พอถึงหน้าแล้ง น้ำใต้ดินลดระดับต่ำลง จะพาเอาสารประกอบอลูมิเนียมลงสู่ที่ต่ำ เมื่อเวลานานเข้า วัสดุบริเวณด้านบน จะมีสารประกอบเหล็กออกไซด์มากขึ้น และรวมกันเป็นกลุ่ม จึงเกิดเป็นโพรงว่าง เป็นทางให้น้ำใต้ดินซึมขึ้นลงได้อย่างง่ายขึ้น และชะสารประกอบอลูมิเนียมออกไซด์ออกไปได้เร็ว ทำให้เป็นศิลาแลง
ครับนี่นะครับก็จะเป็นแหล่งตัดศิลาแลงนะครับของเมืองบางขังเรานะครับ เดี๋ยวจะให้ฝ่ายชาวบ้านนะครับลุงโดมนะครับ ได้ให้ความรู้นะครับในเรื่องนี้ครับเรียนเชิญเลยครับ
อ่า ได้น้องอู ไอ้ ที่น้องอูเห็นอยู่นี่นะต้องฉากหลังนี่นะถ้าเขาเห็น อันนี้เป็นศิลาแลงเนาะศิลาแลงเออ มันทำไมมีเยอะมากมายขนาดนี้ เดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังโอ้คืออย่างนี้
ครับ
เอ่อคนแตะก่อนคนโบราณโบราณเนี่ย ก่อนจะสร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ยเขาใช้ศิลาแลงเนี่ยไปสร้างโบราณสถานต่างๆเห็นไหมโอ้เห็นวัดโบสถ์ไหม
ใช่ครับ
หลานเห็นไหมว่า อุ้ยมันมาหือหมายเนาะที่ว่าแท่นนะเนาะยิ่งใหญ่เนาะเอ๊ะคนโบราณเขาเอาไป
ชิ้นยิ่งใหญ่เลยนะครับ ครับ
เอาไปยังไงเนาะ
ใช่ครับ
เห็นไหมเจดีย์โอ้โหเจดีย์ มากมายเลยในบางบางขังเราเนี่ยไม่รู้เป็นกี่ร้อยเจดีย์
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นศิลาแลงเป็นส่วนใหญ่เลย นะ
ใช่ครับ
เนี่ย เราเห็นความเจริญรุ่งเรืองของคน สมัยโบราณโบราณเนี่ยเขาใช้ศิลาแลงการสร้างบ้านแปลงเมือง ทีนี้ที่เรามาดูตรงนี้ก็เป็นเป็นแหล่งเป็นแหล่งตัดเลย
แหล่งผลิตเลยนะครับ
เป็นแหล่งตัดเลย เชื่อไหมว่าคนโบราณเนี่ยเขาออกแบบเป็นยังไงเนี่ยเขาเป็นอย่างงี้ เขามันเป็นเป็นบทดบได้ยังไงเป็นเจดีย์ได้ยังไง เขา ปู่ย่าตายายก็เล่าให้ฟังว่าเขาบอกว่า ศิลาแลงเนี่ยมันมีตั้งก่อนเนี่ยป่าไม้ตรงเนี้ยมันปกคลุมมันมีความเย็น มีความชื้นสูงนะศิลาแลงมันก็จะมีความอ่อนตัวเนาะอ่อนตัวเหมือนขนมเปียกปูนนะนิ่มนะ
ครับ นิ่มๆนะครับ <laughs> นิ่มนะครับ
เขาก็จะอาจจะใช้ เล็กหรืออะไรไม่ทราบเนาะแต่ก่อนเราก็ไม่รู้อ่ะ
เกิดไม่ทันนะครับ
อ่ารอยตัดของมันเห็นไหมครับ เป็นสี่เหลี่ยมเป็นรูปทรงต่างๆพอเขาตัดไปเนี่ยเราก็ใช้อาจจะใช้ช้าง ใช้กำลังคนหรืออะไรต่างๆเลยที่ขนย้ายไปคือสถาปนิก ตอนนั้นอ่ะเขาเขาออกแบบปุ๊บแล้วเขาก็มาตัดแล้วเขาก็ยกไปแล้วก็ไปสร้างทันทีเลย
ครับ
แต่ว่าหมายถึงว่า พอไปวางปุ๊บเนี่ยพอมันถูกอากาศ มันก็จะเกิดการแข็งตัวของศิลาแรง
ครับ
เนาะ ไอ้นี่กระบวนการทางเคมีเราก็ไม่รู้ เออเห็นคนโบราณโบราณเล่าให้ฟังกันอย่างนี้
ครับ
เนาะเออ
ศิลาแลงมีลักษณะเด่น คือยืดหยุ่นเมื่ออยู่ในดิน มีรูพรุนทั่วไป ทำให้ใช้เครื่องมือตัดแต่งรูปทรงได้ง่าย และเมื่อนำขึ้นมาสัมผัสกับอากาศเป็นเวลานาน ยิ่งมีความแข็งแกร่ง ศิลาแลงมีส่วนประกอบของออกไซด์ของเหล็ก หรืออลูมิเนียม หากมีสารประกอบของเหล็กอยู่มากพอ ก็อาจนำไปใช้เป็นวัตถุดิบถลุงเอาเหล็กได้ หรือมีสารประกอบอลูมิเนียมมากพอ ก็อาจนำไปถลุงเอาโลหะ อลูมิเนียมได้เช่นกัน นับว่าศิลาแลงเป็นวัสดุมหัศจรรย์ที่ใช้สร้างโบราณสถาน และเปรียบเสมือนจดหมายที่ส่งต่อเรื่องราวจากอดีต มายังปัจจุบันให้ลูกหลานได้รับรู้เรื่องราวความรุ่งเรืองในอดีตกาล แล้วเราให้ความสำคัญกับจดหมายพวกนี้มากน้อยแค่ไหน
ครับลุงลุงครับ แล้วหินศิลาแลงที่ตั้งเป็นป้ายของวัดโบสถ์เมืองบางขังของเรานะครับ ที่เห็นสองแท่งใหญ่ๆรู้สึกว่าจะเป็น
อืม
แท่งโบราณโบราณนะครับ ได้มาขุดจากที่นี่ไปหรือมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างไหมครับ
อืม อ๋อคืองี้น้องโอ๋
ครับ
เออคือผมกับชาวบ้านอ่ะ ไปเจอศิลาแรงเนาะที่ เนี่ยลักษณะแท่งแบบนี้แหละ มันมันมันจะอยู่ด้านด้านทิศทิศใต้ อยู่ประมาณสองแท่งมันมีความสมบูรณ์มากเลยทีนี้ก็คุยกับผู้ใหญ่แล้วชาวบ้านเนาะเอ๊ะ
ใช่ครับ
เราน่าจะเอาไปทำอะไรดีตอนแรกนะอ๋อคิดว่าตอนนั้นป้ายของวัดโบสถ์ยังไม่มีเลย เออมันก็ไปแมทกับเรื่องเกี่ยวกับไอ้โบราณสถานพอดี เราก็เลยใช้แมคโครน่ะในชุมชนเราแหละในหมู่บ้านน่ะลาน
ครับ
ก็ให้เขา ลากไปเราไปสร้างเป็น
เป็นป้ายนะครับ
เป็นป้ายโบราณสถานเออปัจจุบันนี่แหละ
ครับ
เออ
ก็คือเป็นที่มาของป้าย แล้วก็เป็นที่มาของศิลาแลงนี่นะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ
ใช่ใช่ เออ
เพราะว่าที่นี่ก็คือแหล่งพระศิลาแลงนะครับ
เออ ใช่ใช่ก็เหมือนเราเดินรอยตาม คนโบราณอะเนาะได้เอาศิลาแรงไปเราก็เอ้ยเรามัน
ใช่ครับ
ของบ้านเรามันมี khongdee อย่างงี้เราก็เอาไปสร้างต่อ จนเห็นยุคปัจจุบันนี่แหละ เข้าใจเนาะหลานเนาะ
ครับ เข้าใจครับ
เออ
ปัจจุบันบ่อศิลาแลง ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ กลายเป็นแหล่งที่ทิ้งขยะ มีการถมดินจับจองพื้นที่เพื่อทำมาหากิน ขาดการดูแลจากชาวบ้านชุมชนใกล้เคียง หน่วยงานท้องถิ่น หรือผู้รับผิดชอบ ชุมชนวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นชุมชนขนาดเล็ก ที่เคยเห็นก้อนหิน ก้อนศิลาแลง หรือก้อนดินธรรมดาที่ไร้ความหมาย มีการจับจองพื้นที่ทำมาหากิน เห็นโบราณสถานเป็นเพียงแหล่งขุดหาของเก่า จนเมื่อเจ้าคุณดำรงชัยชุมพล ได้เข้ามาในพื้นที่ มีการออกสำรวจโบราณสถานต่างๆ กระตุ้นให้ชาวบ้านช่วยกันดูแล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แต่หลังจากนั้นชาวบ้านไม่ได้ความสนใจหรือความสำคัญเท่าที่ควร ต่อมามีเชื้อพระวงศ์เสด็จ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้มีรับสั่งให้มีการบูรณะขึ้นมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีงบประมาณในการบูรณะ โดยใช้สันนิษฐานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ชาวบ้านมีการตื่นตัว เริ่มเข้าใจประวัติศาสตร์มากขึ้น และมีการให้ความสำคัญ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เริ่มมีการแต่งเพลงเพื่อสอนประวัติศาสตร์ ในเพลงอธิบายความสำคัญของวัด หน่วยงานต่างๆ จึงเข้ามาให้ความสนใจ และยกสถานะวัด แต่วัดมีเขตติดต่อกับเขตบางขลัง จึงมีการทำความสะอาด ทำศาสนกิจในวันสำคัญ มีการดูแลรักษา จนชาวบ้านมีความเข้าใจ ให้ความสำคัญ กับประวัติศาสตร์มากขึ้น โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่
นี่นะครับผมก็พามาอยู่แหล่งพระศิลาแลงนะครับ ที่นี่นะครับเป็น เปรียบเสมือน จุดกำเนิดประเทศไทยนะครับ ที่ คนสมัยก่อนนะครับ ได้ขุดศิลาแลงนี้นะครับ ไป ใช้นะครับเป็นสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่วัดโบสถ์เมืองบางขังหรือ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ แต่ ทีนี้นะครับเมื่อก่อนเนาะไม่มีใครทราบนะครับว่าเป็น แหล่งอะไรนะครับ และ ด้วยทางการนะครับ ได้ออกเอกสารสิทธิ์ให้ชาวบ้านนะครับ ได้ทำกิน ชาวบ้านเขาก็ไม่รู้นะครับ โดยที่ว่าบุกรุกเข้ามานะครับ บางบ่ออาจถูกทำลาย บางบ่ออาจถูกกบไปนะครับ แต่ทีนี้นะครับ เราจะทำอย่างไงนะครับ ให้ ทุกคนนะครับ ไม่ให้ความสำคัญในจุดนี้นะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้ รุ่งเรืองขึ้นมาใหม่ หรือให้เป็นซะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่า เป็นประวัติศาสตร์ที่ดีงามนะครับ ที่ลูกหลานสมควรได้รับรู้นะครับ ว่า ศิลาแลงทุกก้อนนะครับ ออกไปจากตรงเนี้ย ไปเป็นที่เคารพกราบไหว้บูชาหรือเป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ที่ ควรศึกษาของลูกหลานนะครับ
ครับ สมัยรุ่นแรกๆที่เข้ามาอยู่เนาะไม่ไม่มีการอนุรักษ์อะไรกันเลย มองเห็นก้อนอิฐก้อนแหลงก็ไม่มีคุณค่า เห็นเป็นขุมสมบัติไปเลย เพราะว่าจะละมาลักขุดค้นเอาของ อย่างเดียวไม่ไม่อนุรักษ์อะไรเลยครับ เพราะว่าสมัยนั้นนี่ คิดว่าใต้กุพระหรือว่าใต้เจดีย์นี่จะมีของแล้วจะมาขุดเอาอย่างเดียว มาทำลายอย่างเดียวเลยครับ มาปัจจุบันนี้ก็ รู้จักอนุรักษ์เพราะว่า เราเองก็ต้องมองเห็นคุณค่าของก้อนอิฐก้อนแหลงที่กว่าจะมาเป็นวัด จะมาเป็นเจดีย์นี่เหนือยากของคนบรรพบุรุษเราสร้างไว้ให้เรา ให้เด็กเรียนรู้ เพราะว่าฉะนั้นเราก็ต้องให้เด็กรุ่นหลังเรียนรู้เรื่องราวของบรรพบุรุษเราและหรือว่า ประวัติศาสตร์ของชาติไทยเราครับ เพราะว่าสมัยนี้ มันเป็นของกรมศิลป์เขาก็เข้ามาดูแลแล้ว เมื่อก่อนมันเป็นวัดร้างที่ร้างไม่เป็นของใครครับ เขาก็มาขุดค้นเอาของ กันเป็นส่วนใหญ่เราว่างั้นเราว่าแต่เดี๋ยวนี้เขาอนุรักษ์ไว้แล้ว
เราจะทำแน่นๆครับส่งเสริมเรื่อง เรื่องของการทำว่า เรื่องที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้มีการไปดูนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่โบราณสถานเนาะแล้วก็มีที่ตัดแหล่งที่แรงเนาะทีนี้นะครับเราก็จะ อย่างที่เราเห็นนะครับ ว่าการอนุรักษ์และการพัฒนานี่ก็ยังไม่ค่อยมีเราเราจะทำยังไงครับ ที่จะเป็นแนวทางในการอนุรักษ์หรือส่งเสริมให้สิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งตัดศิลาแลงนะครับ แล้วก็พวกเจดีย์อย่างวัดใหญ่ชัยมงคลอย่างวัดโบสถ์ของบ้านเรานะครับ จะพอมีการอนุรักษ์หรือสืบสานยังไงไป ในทิศทางไหนได้บ้างครับลุงนมครับ
ก็ ผมก็ได้ไปเห็นนะเนาะ หอศิลาแลงว่า สถานที่วัตถุโบราณตามวัด ไม่ว่าวัดโบสถ์หรือว่าเป็นวัดใหญ่
ครับ
นะครับ ที่หลานถามแบบนี้ถูกต้องแล้วมาตามถูกทางแล้วลุงก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่ลุงได้ศึกษานะครับ ได้เรียนรู้มาได้สัมผัสมากับ ไอ้ วัตถุโบราณศิลาแลงเรามาเนี่ยเมื่อก่อนมันมันดูไม่มีชีวิตเนาะ ถูก
ใช่ครับ
เอ่อถูกทอดทิ้ง ไม่ได้ถูกมันมันก็ถูกทอดทิ้งไปมันมันคือชาวบ้านก็ไม่ได้เห็นความสำคัญ กับ หอศิลาแลงหรือว่าโบราณสถานเท่าไหร่ได้เห็นความสำคัญเกี่ยวกับ เรื่อง เรื่องในการที่จะไปค้นสมบัติมากกว่านู่นนี่เนาะเออไปค้นสมบัติ
ใช่ครับ
พอพอมาอยู่เบื้องหลังเนี่ยเมื่อสมบัติไม่มีแล้วเออ เดี๋ยวเราจะทำยังไงให้ ให้ศิลาแลงเนี่ยที่มันไม่มีชีวิตกลับมามีชีวิต เออเรามาเล่าเรื่องให้ ให้ลูกหลานฟังหรือให้ลูกหลานไป ไปศึกษาเรียนรู้ว่า ไอ้ก้อนหินก้อนนี้หรือไอ้ไอ้ศิลาแลงก้อนนี้มันมีความเป็นมายังไงแล้วมันสามารถสร้างบ้านแปลงเมืองเราจะอนุรักษ์แบบไหน ให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ถึงข้างนอกเลย แต่ว่าเราต้องสร้างจิตใต้สำนึกก่อนนะเนาะว่า เราเกิดในแผ่นดินของ สุโขทัยแห่งเมืองบางขังเนี่ย บรรพบุรุษเราเนี่ยรักษามาขนาดไหนเนาะต้องเสียเลือดเสียเนื้อเท่าไหร่
ใช่ครับ
เราเองเนี่ย เกิดมาก็อยู่ในแผ่นดินนี้แหละเราจะตอบแทนแผ่นดินได้ได้ยังไง เออ เนี่ยเราก็จะเรื่องการเรียนรู้ก่อน ว่าความเป็นมาของศิลาแลงมีความสำคัญกับการสร้างบ้านแปลงเมือง แล้วเราจะเอาเรื่องราวเหล่านี้ ให้คนข้างนอกได้รู้มาเรียนรู้ แล้วเราจะช่วยกันอนุรักษ์ ช่วยกันพัฒนากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างจิตสำนึก ให้ลูกหลานนะมีความรัก ในสิ่งที่บรรพบุรุษรักษาไว้อย่างเงี้ย
ก็คืออย่างแรกเราก็ต้องมีการอนุรักษ์ใช่ไหมครับ แล้วก็ปลูกป่าให้เห็นคุณค่าเนาะ
อืม อ่า
และหลังจากนั้นปุ๊บเราก็มีการพัฒนาส่งเสริมนะครับ
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็นำเอาสิ่งเหล่านี้นะครับมาใช้ประโยชน์ โดยการอาจจะเป็นการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
อ่า
การอนุรักษ์สิ่งต่างๆนะครับ
อืมอืม
เพื่อไว้ให้ลูกหลานคนรุ่นหลังได้มีการอนุรักษ์ แล้วก็ได้มีการสืบทอดต่อๆกันไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเชิงอนุรักษ์ที่
อืม
ที่ยั่งยืนนะครับ
ที่อย่างยืนอย่างเช่นเนี่ย สถานที่ตรงเนี้ย ก่อนเดิมเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่ได้เกิด ก็แค่เป็นลาน เป็นลานเอ่อเขาเรียกสวนไผ่เนาะ
ใช่ครับ เป็นส่วนไทย
เออแต่ตอนนี้ก็เป็นโบราณสถานอยู่แล้วนะโบราณวัตถุแต่เมื่อสร้างสวนไผ่ไปแล้ว เออก็มี
การปฏิบัติธรรม
อ่ามีการปฏิบัติธรรมตรงนั้นทำเป็นลานปฏิบัติธรรม
เขาไม่ฟัง
ปฏิบัติบูชานะครับรักษาศีลแปดทุกวันอาทิตย์ นี่ก็จะเป็น อีกอย่างหนึงที่เราสืบสืบทอดนะสืบทอดเรื่องพระพุทธศาสนาเนาะให้ลูกหลานได้
ตั้งแต่ ใช่ครับ
ได้ศึกษาได้มาเรียนรู้เนี่ยเห็นไหมสังเกตไหม ว่าเวลาคนเฒ่าคนแก่มาปฏิบัติธรรมตรงเนี้ย ผมเห็นสังเกตว่ามี เด็กด้วย
เด็กมาด้วยนะครับ
เออเนี่ยเด็ก
เด็กตามสูบ
ใช่
ใหญ่นะครับ
เออเนี่ย นี่แหละ มันจะเป็นจุดประกายอย่างหนึ่งที่ มันจะไปร่วมกันอนุรักษ์เกี่ยวกับ
ศิลาแลงนะครับ
อ่า
แล้วก็โบราณสถานต่างๆนะครับ เพื่อไปพัฒนาให้
อ่า อืม
เมืองบางขังนี้เป็นจุดท่องเที่ยว เป็นจุดอนุรักษ์
ใช่
แล้วก็ทำให้คนทั่วโลกนั้นได้
รับรู้เออรับรู้
มารับรู้แล้วก็รวมถึงมาสัมผัสบรรยากาศ
ใช่
วิถีชีวิตของชาวเมืองบางขังที่แท้จริง
อืมนั่นแหละ
ครับ
ต้องละ